เราคือเสาหลักของบ้าน เราจะท้อไม่ได้ นะฮะนี่ครับถึงขั้นนั่งร้องห่มร้องไห้เลยท่านผู้ชมเอ้ย ยุคเศรษฐานะฮะต้องชาวบงชาวบ้านเนี่ยครับนะเศรษฐาบอกอะไรนะยอมรับคำวิจารณ์ที่วิจารณ์บอกว่าลงพื้นที่ถี่แต่ไม่มีผลงาน โอ้โหเศรษฐาเอ้ย นะเศรษฐา นะครับทำไม่ได้ก็ออกไปเถอะเศรษฐาให้ลุงตู่เขากลับมาเถอะ โอ้ยเนี่ยนะฮะ เนี่ยเนี่ยครับประชาชนถึงขั้นนั่งร้องไห้แล้วท่านผู้ชม นะ มันไม่ไหวแล้วเนี่ยมันไม่ไหวแล้วถ้าคือถ้าเศรษฐกิจมันดีถ้าอะไรมันดีเขาคงไม่มานั่งร้องไห้หรอกครับ นะ ถ้าเขาค้าขายดีถ้าอะไรดีเนี่ยเขาคงไม่มานั่งร้องไห้ให้ โชว์ใน ติ๊กต็อก หรอกใช่ไหม เออ นะฮะฉะนั้นเศรษฐานะครับออกไปเถอะนะขอร้องละประชาชนร้องไห้ขนาดนี้แล้ว นะ โอ้โห นะให้ลุงตู่เขากลับมาบริหารประเทศเถอะทำไม่ได้ก็ออกไปเถอะอย่าอยู่เลยนะยิ่งอยู่ยิ่งแย่ครับท่านผู้ชมเศรษฐาเนี่ยนะ นะคือ เขาให้โอกาสพิสูจน์ฝีมือตั้งเนี่ยจะจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยนะ เออนี่ถ้าอยู่สี่ปีนี่มึงไม่แย่หนักกว่านี้เลยเลยเนี่ย นะแต่ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประชาชนไม่ยอมเลือกลุงตู่เองอ่ะใช่ไหมเขาสวก็เลยต้องโหวตให้เศรษฐา นะ เออ นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อจะได้เห็นพิสูจน์เป็นที่ประจักษ์ไง อ่าเรียกร้องกันนักใช่ไหมเอาได้ได้ได้นะฝ่ายประชาธิปไตยใช่ไหมได้ได้ได้อ่ะโหวตให้ซะเลยสวลุงตู่ยอมอ่ะยอมไหนๆก็ประชาชนก็ไม่เลือกลุงตู่แล้วอ่ะ อยากได้เศรษฐามากแล้วใช่ไหมอ้าวได้เลย ก็โหวตให้ นะ ก็ในเมื่อนะครับทำงานแล้วมัน เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ายิ่งอยู่ยิ่งแย่เนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย ก็ควรจะสำนึกนะเศรษฐาก็ควรจะสำนึกได้แล้ว ว่าโอ้อย่าอยู่เลยฉันผมผมอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะไม่มีประโยชน์กับประเทศชาตินี้เลยอย่างเงี้ย ก็ควรจะคิดได้ควรจะสำนึกเองได้แล้วนะครับ นะ ประชาชนร้องไห้ขนาดนี้เศรษฐกิจแย่ขนาดนี้ นะ อยู่ต่ออีกนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เออ นะฮะ ลุงตู่เขาอุตส่าห์ให้พิสูจน์ฝีมือแล้วเนี่ย นะครับก็ยอมซะยอมออกไปซะก็บอกผมอยู่ไม่ได้แล้วครับผมยิ่งอยู่ยิ่งทำเศรษฐกิจแย่ครับผมไม่มีฝีมือครับก็ยอมรับไปสิ ยอมรับผมขอให้ลุงตู่กลับมาบริหารดีกว่าครับเพราะลุงตู่มีคนละครึ่งครับ เนี่ย ลุงตู่มีคนละครึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจดีมากเลยครับมีคนละครึ่งมีเที่ยวด้วยกันนะมีบัตรพลังประชารัฐมีอะไรต่างๆให้ลุงตู่กลับมาบริหารเถอะครับผมบริหารไม่เป็นครับผมยอมรับครับยอมรับไปสิ ใช่ไหม ทำไมไม่ยอมรับล่ะ เออ นะ ลูกผู้ชายมันแมนไปเลยนะครับอยู่ไปก็ไร้บอยครับอยู่ไปก็ไม่มีปัญญาครับที่จะทำให้เศรษฐกิจขึ้นผมหมดปัญญาแล้วครับอย่างเงี้ย เออ นะ ผมขอมอบตำแหน่งนายกให้ลุงตู่ต่อนะครับอะไรอย่างเงี้ยโอ้จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยจะประเสริฐแอดมินจะยกย่องเศรษฐาเลยจีเศรษฐาสุดยอดเลยเศรษฐาที่กล้าพูด อะไรอย่างเงี้ยนะ เออเนี่ยประชาชนร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้เศรษฐาเอ้ยนะ แต่มันหยุดออกไปได้นะมันอยู่เพราะนายสั่งนายสั่งมาเขาดิวเขาดิวกันไว้ละนะมันต้องอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนนะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ